แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์รีวิวรอเรือถอถุง 2026 mercedes-maybach COMPER Truck สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 800 คำ โดยไม่มีหัวข้อและมีการแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดรถกระบะระดับ Ultra Luxury อย่าง 2026 mercedes-maybach COMPER Truck รถที่ไม่ได้มาแค่ความแรงแต่มาพร้อมความหรูหราอย่างที่สุดในแบบที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อนในโลกของรถกระบะ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ เจ้า COMPER Truck คันนี้มาในดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความบึกบึนและความสง่างามไว้ได้อย่างลงตัว ด้านหน้าของรถมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ สไตล์ Maybach ที่เป็นเอกลักษณ์พร้อมโลโก้ Maybach ขนาดใหญ่ตรงกลางไฟหน้าแบบ LED Digital Light ที่สามารถปรับแสงตามสภาพถนนได้อัตโนมัติ และไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้มีลักษณะเรียวยาวเพิ่มความเฉียบคม บอดี้ของรถเน้นความสปอร์ตหรูด้วยเส้นสายที่ชัดเจน ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าจนถึงด้านท้าย ล้อแม็กขนาด 24 นิ้วลายพิเศษแบบ Maybach พร้อมยาง All Terrain เพิ่มสมรรถนะในการลุยทางทุรกันดาร ในขณะที่บันไดข้างแบบไฟฟ้าสามารถเลื่อนออกอัตโนมัติเมื่อเปิดประตู เสริมทั้งความสะดวกและความหรูหราในเวลาเดียวกัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงโลกอีกใบหนึ่งที่ต่างจากรถกระบะทั่วไปโดยสิ้นเชิง ภายในของ COMPER Truck ถูกตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียมทั้งหมด ตั้งแต่เบาะนั่งหุ้มหนัง Nappa เย็บมือลายลายเพชรพร้อมระบบนวดในทุกที่นั่งระบบทำความเย็นแอร์ละอุ่นในตัวคอนโซลหน้าถูกออกแบบอย่างประณีตต่อด้วยไม้แท้ลายขัดเงา ตัดกับอลูมิเนียมแบบ brushed ที่เพิ่มความล้ำสมัยพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้พร้อมระบบสัมผัส และหน้าจอ MBUX ขนาด 17 นิ้วที่ควบคุมทุกอย่างได้ผ่านปลายนิ้วหรือคำสั่งเสียง ที่นั่งด้านหลังเป็นแบบ Executive Seat สามารถปรับเอนได้เหมือนในรถลีมูซีน พร้อมโต๊ะทำงานพับได้ช่องเสียบ USB-C หอลายจุดระบบแอร์แยกโซน 4 จุด และไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้มากกว่า 64 เฉดเสียงนอกจากนี้ยังมีตู้แช่ไวน์ขนาดเล็กและชุดแก้วคริสตัล Maybach สำหรับการเดินทางที่เหนือระดับ ในเรื่องสมรรถนะ COMPER Truck ไม่ได้เป็นเพียงรถสวยแต่มันทรงพลังแบบสุดขีดด้วยเครื่องยนต์ V8 Turbo คู่ความจุ 4.0 ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง 550 แรงม้าแรงบิดกว่า 800 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับระบบ Mild Hybrid EQ Boost เพื่อเพิ่มอัตราเร่งอย่างนุ่มนวลแต่เร้าใจ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายใน 4.5 วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ CMATIC บวกและระบบกันสะเทือน AIRMATIC ที่สามารถปรับระดับความสูงของรถได้อัตโนมัติ ทำให้ไม่ว่าจะลุยเส้นทางออฟโรดหรือทางเรียบก็ให้ความนุ่มนวลเหนือชั้นกว่ารถทั่วไป ด้านระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยจอดอัตโนมัติ 360 องศา ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับ 2 บวกรวมถึงกล้องตรวจจับสภาพถนนล่วงหน้า เพื่อปรับระบบช่วงล่างให้เหมาะสมแบบเรียลไทม์ สำหรับราคาค่าตัวนั้นแน่นอนว่าอยู่ในระดับพรีเมียมเริ่มต้นที่ประมาณ 210,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 7.7 ล้านบาท ซึ่งอาจจะสูงสำหรับรถกระบะแต่ถ้าดูจากสิ่งที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการตกแต่งและสมรรถนะก็ถือว่าเป็นการลงทุนเพื่อความหรูหราที่คุ้มค่า โดยเฉพาะกับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถกระบะที่เหนือกว่าในทุกมิติ โดยรวมแล้ว mercedes-maybach COMPER Truck ปี 2026 คือยานยนต์ที่นิยามใหม่ให้กับคำว่ารถกระบะ มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือในการขนส่งหรือใช้งาน แต่คือสัญลักษณ์ของสถานะฐานะและรสนิยมของผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งความหรูหราและสมรรถนะในคันเดียว หากคุณกำลังมองหาสุดยอดรถกระบะที่แตกต่างจากทุกสิ่งบนท้องถนน นี่แหละคือคำตอบ ขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูรุ่นต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเสียงบรรยายประกอบหรือคำแนะนำในการตัดต่อวิดีโอเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ